นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ 5 รถตกรุ่นในปี 2020 อย่าซื้อ ถ้าชอบของใหม่ มีแต่รุ่นดังๆทั้งนั้น การซื้อรถใหม่ป้ายแดง หลายคนก็หวังจะได้รถหน้าตาที่ทันสมัยเป็นปัจจุบัน เพื่อให้กับการใช้งานได้นานๆ โดยที่ไม่รู้สึกเบื่อซะก่อน แต่จะเป็นอย่างไร หากคุณเพิ่งถอยรถจากโชว์รูมมาแล้วอีกไม่ถึงปี ก็มีรุ่นใหม่ที่สวยกว่าทันสมัยกว่าออกมาขายแทนที่รุ่นของคุณ ถ้าใครยอมเรื่องอย่างนี้ไม่ได้ อย่าซื้อรถ 5 รุ่นที่เราคิดไว้แล้วว่าน่าจะตกรุ่นในปีนี้ ดูจากประวัติการวางขายรถยนต์มาก่อน ว่าเคยมีอายุอยู่บนโชว์รูมมานานแค่ไหน แล้วนำข้อมูลในอดีต มาหาคำตอบกับรุ่นปัจจุบัน ว่ามีชื่อรุ่นใดบ้างในไทยที่เข้าขายในตอนนี้ ประกอบกับข่าวรถรุ่นใหม่จากเมืองนอก ออกมาเจาะคิวขายแล้ว และแน่นอนว่าจะมาเมืองไทยภายในปีหน้า เกิดเป็นรายชื่อรถดังที่ใกล้ตกรุ่นตามนี้ อันดับ 5 Mazda BT-50 Pro 2021 รถกระบะจาก Mazda รุ่นนี้เปลี่ยนโฉมใหม่หมดจดไปแล้วในประเทศออสเตรเลีย เป็นที่แรกของโลก เตรียมออกจำหน่ายอย่างเป็นทางการในออสเตรเลียภายในเดือนตุลาคมนี้ ดังนั้น Mazda จึงต้องทำการเร่งระบายสต็อก ด้วยการลดราคา 200,000 บาท เพื่อเตรียมนำรุ่นใหม่มาขายในปีหน้า อันดับ 4 Honda Jazz 2020 รถแฮชแบ็กพิกัด 1.5 ที่ยังมียอดขายดีที่สุดในกลุ่ม ออกทำตลาดมานานเกือบ 6 ปีแล้ว โดยจุดเด่นกับเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ให้กำลัง 117 แรงม้า ที่ไว้ใจในเรื่องความทนทานอะไหล่เยอะ มีราคาเริ่มต้นเพียง 555,000 บาท จนไปถึงรุ่นท็อปที่มีราคาที่ 754,000 บาท แต่เตรียมที่จะสิ้นสุดทำการตลาดในปี 2020 นี่เอง โดยจะถูกแทนที่ด้วย Honda City Hatchback ซึ่งใช้พื้นฐานเดียวกับ City โฉมใหม่ ที่เป็น Eco Car เรื่องเบนซิน 1.0 ลิตร 122 แรงม้าที่มากกว่าเดิม เตรียมออกขายในรุ่นใหม่ปีหน้า อันดับ 3 Isuzu MU-X 2021 รถอเนกประสงค์ ดัดแปลงจาก D-Max โฉมเก่า มีการปรับหน้าตารถเล็กน้อย คือรุ่น ออนี่ ตั้งแต่ในช่วงปี 2019 จากนั้นในปลายปีดังกล่าวก็เปิดตัวรุ่นรถกระบะรุ่นใหม่ เปลี่ยนโฉมพร้อมฉายาพลานุภาพพลิกโลก ซึ่งก็ทำให้ MU-X ที่ใช้พื้นฐานเดียวกับรถกระบะ ต้องทำการเปลี่ยนโฉมตามไปด้วย โดยอาจจะเลื่อนการเปิดตัวในปีนี้ไปเป็นปีหน้าแทนไม่เกินนี้ ตามสูตรการเปิดตัว PPV ที่เคยทำมาก่อน อันดับ 2 Mercedes-Benz S-Class 2021 รถเบนซ์ S-Class รุ่นปัจจุบันรหัสตัวถัง W222 ขายมาตั้งแต่ปี 2013 แล้ว ล่าสุดนี้ในต้นเดือนกันยายน ก็ได้เปิดตัวรุ่นเปลี่ยนโฉมใหม่ เป็นรหัสตัวถัง W223 กับจุดเด่นที่โคมไฟหน้าหลังขนาดเล็กลงตามกระแสความสปอร์ต และมีถุงลมนิรภัยหลังครั้งแรกของโลก เตรียมส่งมอบในปีหน้า ส่วนไทยจะมาแบบนำเข้าก่อนในปี 2021 ได้ล้ำกว่าใครแน่นอน อันดับ 1 Nissan Navara ปี 2021 รถกระบะเจ้านิสสันนี้ก็ขายมาแล้วกว่า 6 ปีเต็ม ก็มักจะถึงเวลาปรับเปลี่ยนโฉมใหม่กันบ้าง ล่าสุดนี้ได้มีภาพ spoil shot ของรถกระบะรุ่นใหม่ ที่เป็นการ Minor Change เปลี่ยนหน้าใหม่ แต่ถูกพรางจนไม่เห็นเส้นสาย ออกมาวิ่งทดสอบจริงแล้ว คาดว่าจะเปิดตัวปลายปีนี้ ส่วนเครื่องยนต์ก็น่าจะมีการใช้บล็อกดีเซล 2.3 เทอร์โบคู่ 190 แรงม้า จากเทล่าลงมาในกระบะด้วย